โอ้ได้ทีละหลายแสนนะครับ
โอ
เพิ่นเอาเวทีมาเล่นนี่ละ
้ แล้วครับ ถูกจากปู่เรานี่ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าเราเป็นลูกศิษย์ปู่นี่
โอ้
แค่ผ่านครั้งที่แล้วเราได้แต่จากแสนเดียวดนตรีมาเนี่ย
โอ้ ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผม ครับวันนี้เรา จะเข้าไป ข้างในนะ FC นะจะเข้าไปในป่านะครับ เข้าไปที่ว่า เข็ดๆนะครับผม เอาใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
มันทางนี่
เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม นี่เราก็ได้เข้ามาถึงแล้วนะครับผม ที่
ขอไปเบิ่งได้ครับ
ปู่นะครับผมที่ปู่นะฮะ นี่นะครับผม
ขอไปเบิ่งได้ครับ
เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอท่านรองแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่มาถึงแล้วนะครับผมต้นไม้ ต้นมะขามใหญ่นะโอ้เป็น100 ปีได้นะครับนะ นี่นะ ไม่ค่อยมีใครเข้ามาหรอครับคุณพ่อ
คงไม่มีใครเข้ามา
โอ้ กัง
เขากลัวเขากลัว
เขากลัวพ่อไปยืนตรงนู้นได้ไหมครับผมยืนใกล้ๆปู่ได้ไหมฮะ อืม เอาขยับไปอีกก็ได้พ่อพ่อกลัว <laughs> เรามาดีครับพ่อครับ มาขอชมบารมี ปู่กับย่าเนาะปู่ใช่ไหมครับ
อัน
ปู่กับย่า
ไอ้ คือเขาเรียกที่นี่เขาเรียก เจ้าคุณปู่
เจ้าคุณปู่
เจ้าคุณปู่ทางนี้ก็เรียกเขาเจ้าคุณปู่หมดแหละ
อันนี้ ครับก็ต้องขออนุญาตเนาะ
มองนี่ว่าจ้าที่ว่าอัน เพิ่นย่างออกจากต้นมะขาม
แมนแมนแมนครับแมน นี่ละของแท้ครับของแท้ครับมาเห็นปันนี้แล้วของแท้ครับ
ที่เดินออกจากต้นมะขามนี่ใช่ไหมครับพ่อ
ครับครับครับเพิ่นที่เราลือกันมานานแสนนานแล้วก็นี่ละครับ
ครับ อืม ก็เลย พ่อเคยได้เข้ามาสักครั้งไหมหรือว่าครั้งแรก
ไม่เคยไม่เคยนะไม่
ครั้งแรกใช่ไหมพ่อเนี่ย
นี่ก็ครั้งแรกด้วยกันนะ
อืม
แต่ได้ยินชื่อเสียงมาตั้งนานแล้ว
ครับ
ครับ
โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ครับ
ให้มันแม่นเลย เด้อ วันนี้ลูกหลานมาได้มาขามมาเกิดมาขอเพิ่นว่า บารมีมาอาศัย ยาบารมีนั้นผู้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ อยู่ใน พื้นดินนี้พื้นพระแม่ธรณีก็ได้ที่ปกปักรักษาอยู่นี่ หลานมาได้มันคุ้มครู มาขอตัวดีน้ำของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568นี่นะ นั่นแหละขอ สามตัวตรงเฮงๆปังๆเด้อ
จุดถึงบ่ อ๋อ ใส่เสื้อนี่ ผมบังคับใส่แต่เสื้อดำโอ้
สิแม่นตัวแดงจึงคืนบ่ปู่เอ้ยเลขขอเลขล่างเด้นี่
ขอเลยแล้วเอา
แต่ว่าเห็นจึงครึ่งขึ้นแล้วล่ะแต่เสกลูกสิขอเบิ่งอีกเที่ย
คือ
คันแม่นก็เห็นว่าเปิดเด้อปู่
ขอเลยล่างสองตัวแล้ว
โอ้ตัวเดียวกันกับอัน หัวกระดาษแม่ค่ะ
เอากระดาษเนี่ยกระดาษเนี่ย
ตัวนี้ขอให้ออกลางเด้อ ลูกสิเอาเราให้ไก่ตูมาถวายเด้อบาดนี้คันมันออกสุดลาง คือสีบ่อันดอกเด้อตัวนี้คือจังบ่ยินข่าวว่าดัง แต่ว่าสามตัวบนนั่น ปู่นำไปบอกเป็นตัวโลดเด้อลูกปึกหนาลูกบ่ฉลาดไปบอกเป็นปัญหาลูกกับปึกอีหลีเถอะปู่ แต่ว่าลูกก็ฮู้แล้วล่ะที่ปู่ซื้อมาน่ะสามตัวมันเป็นตัวใดแต่ว่าลูกบ่มั่นใจให้ปู่ไปบอกเป็นตัวเขียนเป็นตัว แต่เลขล่างคันมันสิออกตัวนี้ก็ สุกใส่โลดเด้อสองตัวล่าง16 พฤศจิกายน 2568ลูกหลานมาขอบารมีปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านปู่ผู้เป็นใหญ่อยู่ในสถานที่แห่งนี้องค์ใหญ่ที่สุด มาหาลูกมาหาหลานมาปกปักรักษาข้าพเจ้าและครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขให้เจริญเจริญ บ่พอมีก็ให้มีบ่พอทุกข์ก็อย่าทุกข์บ่พอเจ็บก็อย่าให้เจ็บขอให้ข้าพเจ้าและคนในครอบครัวของข้าพเจ้าทุกผู้ทุกคน สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่ามีแนว
ข้าพเจ้านำเด้อ ปู่เอ้ย
หลายๆใดๆมา
ลูกหลานมา
ผ่านเด้อปู่เอ้ยสาธุขอให้มึงเกิงขึ้นตัวนี้เด้อเจ้าค่ะสาธุสาธุ
เด้ อ สา
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อกับถ้าฝันมึงอีกมื้อแลง คันบ่แม่นให้ปู่น่ะนำไปบอกเด้อ นำไปเขียนเป็นตัวเขียนใส่กระดาษคือเพิ่นเขียนให้หั่น เพราะว่าลูก ปึกอีหลีเด้ คันมันแม่นตัวนี้ก็ให้มันตัวนี้เด้อ ว่ามันแดงจึงครึ่งพุ่นน่ะปู่เอ้ยเหยียบไว้เด้อเลขล่าง สองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้ได้รถหยิบลอตเตอรี่ก็ให้ได้เด้อ
เอาหญ้าหญ้าออกให้แม่เบิกทรัพย์เอาหญ้าออกให้แน่
สา ธุฮะ
หญ้า
หนา <laughs> บ่เห็นว่าซั่นเถาะเอ้า
หญ้าเออ
เออ ยกให้ดูนะเออ
ตามนั่งเอาน้ำปูละตามที่นั่งอยู่ในสมาธิน่ะตัวสีแดงกับ05เด้อค่ะเด้อ จักสิแม่นบ่แม่นอันนี้ถ้าปู่แม่ตาก็ให้ออกล่างให้เหยียบเลขล่างไว้ ลูกก็สิชอบเม็ดเดียวตัวเดียวแบบนี้ละปู่มันจังสิทุ่มได้ถนัด สามตัวยังเฮ็ดหกกับเจ็ดกับเนาะยังสามประตูหกประตู
พี่
คันเลขล่างมันตัวเดียวมันทุ่มง่ายแม่ปู่เหยียบไว้เด้อแขนแขนเด้อ ก็ล่อง
นั่นแหละ
ฮะ
05
ฝาก FC หน่อยครับดังๆฝาก FC หน่อยครับ
05ครับ05
05 บนหรือล่างท่านรอง
ครับครับ ล่างกับล่าง
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว05
05
ครับผม
โอ้โหท่านรองเหมาเลยนะครับ โอ
เหมือนแผง้เราเลยนี่
มือเสียงเร็ว
ทุ่มเบิดมี <laughs> โอ้ เนาะท่านรองล่างอย่างเดียวนะครับผม
ครับ